ตอนนี้ที่พม่า คนติดเป็นแสนตายเป็นหมื่นแล้วที่พม่า อหิวาตกโรคโรคห่าเพราะพม่ามันสกปรก แล้วตอนนี้มันแอบ มันลักลอบเข้ามาทางจังหวัดตากตอากอตาก เข้ามาใช้โรงพยาบาลแล้วลักลอบเข้ามาในกรุงเทพเนี่ย มารักษาตามโรงพยาบาลต่างๆน่ากลัวมาก น่ากลัวมากอันนี้ ล่าสุด มันปลอมเอกสารใจผู้ว่าสมุทรสาคร ให้สัญชาติมันแล้วเขาไม่ทำให้มันพาพวกพม่ามาประท้วงเลย พามาตั้งเป็นพันคนมาประท้วงผู้ว่ามันเหี้ยมากเร็วมากพวกนี้ กินกุ้ง กินกุ้งกับพี่เอ เอามาเมื่อวานไงนางฟ้าอ่าวไทยน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยมาก แต่ว่าเมื่อวานไม่กินแต่เพราะ ผัดแกงผัดเผ็ดซี่โครงหมูใช่ไหม แล้วก็เอากุ้งไปแช่ตู้เย็นแล้วก็เนี่ยเช้าเอามาอบลมร้อนแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่เอก็แช่ตู้เย็นแล้วมาอุ่นไมโครเวฟให้มันหายเป็นน้ำแข็งอุ้ยอร่อย อร่อยมากเลยทำน้ำจิ้มอร่อยที่สุดในโลกเลยของพี่เอสุปชัยเขาเปิดที่บรรทัดทองเรื่อง ครัวบ้านพี่เอเพิ่งเปิดเมื่อวาน น้อมถวายความอาลัย สิ้นสมเด็จพระมหามุนีวงศ์ เจ้าอาวาสวัดสมนัสมรณภาพ
เมื่อสักครู่นะครับ การมาเปิดนิทรรศการนะครับการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนปี 2568 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ รวมถึงที่เราตำรวจทางหลวงนะครับ ทางไซเบอร์นะครับในการที่จะมอบเรื่องของการป้องกันภัยต่างๆทั้งทางถนน การเดินทางทางเทคโนโลยีหรือการป้องกันมิจฉาชีพนะให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนและผู้ที่จะเดินทางผ่านเข้ามายังประเทศไทยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากนี้นะครับหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเนี่ยเราจะนำมารายงานสดให้กับท่านรับชมครับ ช่วงนี้ขออนุญาต ลาไปด้วยภาพบรรยากาศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ผบ.ต่าย แจกของขวัญให้กับประชาชนผบ.ตร.ไง คนนี้เขาบอกว่าต้องการให้ตำรวจเป็นอินฟลูเอนเซอร์ บอกว่าจะให้ตำรวจเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เขาถึงแบบจัดให้ตำรวจเป็นตำรวจน้อยตกน้ำเนี่ย แล้วก็ให้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรโชว์ สมัยก่อนไม่ได้นะต้องเป็นความลับ เดี๋ยวนี้ให้ถ่ายคลิป ก็สารวัตรจะทำสำเร็จไง ประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง จากที่คนเกลียดตำรวจคนก็หันมารักตำรวจเต็มไปหมดเลย ประชาชนน่ะ หันมารักตำรวจ เพราะว่า ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาผบ.ต่าย เนี่ยวันนี้เขาแจก ของขวัญให้กับประชาชนเนื่องในวันปีใหม่ ขอบคุณมากเพนสันแชร์ให้แม่ทุกๆท่านแชร์ให้แม่ด้วยนะ จะได้มีคนดูเยอะๆแม่จะได้มีกำลังใจเนาะ มาจัดให้พวกเราดูไม่งั้นมันก็เบื่อนะ มันเหนื่อยไง หมดเงินตั้งเยอะไง เดือนหนึ่งหมดหลายแสนนะทำคอนเทนต์ให้ดูนะ หมดหลายแสน สาวใต้เมืองนนท์สวัสดีค่ะ ฉัตรพรสวัสดีค่ะ คุณยลิศสวัสดีค่ะคุณจักรพันธ์สวัสดีค่ะเพนสันสวัสดีค่ะ วันเสาร์นี้ตะก้องไม่มาทำงานมันเข้าเวรไง มันเข้าเวร ยังไม่รู้จะไปไหน เพราะกลัวจะไปติดอหิวาตกโรคเวลาเราไปเข้าห้องน้ำอะ และสั่งไอ้ถุงฉี่แม่งจ่ายเงินไปแล้วแม่งไม่มาส่งไว้ TikTok แล้วก็ข้อมูลหาย เพนสันบอกปีหน้าหนูติดตามชมคุณแม่อีกค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเพนสันน่ารักมาก FC ตัวจริง กับกูจักรพันธ์เนี่ย FC ตัวจริงเลย <laughs> กูจักรพันธ์กับเพนสัน